เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเทพเงามือถือนะครับก็เปิดแล้วแต่ว่าเป็นในส่วนของเซิร์ฟ Japan นะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะเข้าเซิร์ฟไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเห็นว่าจะมี อ่าเซิร์ฟภาษาอังกฤษด้วยเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวกดเข้าไปดูในตัวเกมกันดีกว่านะฮะ ระบบเกมเป็นยังไงบ้างแต่เบื้องต้นเท่าที่ดูนะภาพฉาก cutscene ต่างๆเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆนะครับอ่ามาถึงก็เหมือนทั่วไปเลยนะครับฉาก cutscene เราสามารถที่จะทำการกดข้ามได้นะครับเนี่ยกดติ๊กแล้วกดที่โอเคเลยนะครับปึ๊บเนี่ยนะครับเรามาที่ที่มันมีขีดสามขีดนะครับเนี่ยข้างบนนี้นะแล้วเราสามารถกดข้ามนะครับอันบนสุดเนี่ยคือข้ามอันที่สองเนี่ยคือกดให้มันเล่นเนื้อเรื่องอัตโนมัตินะครับแล้วก็อันนี้เป็นบันทึกส่วนอันนี้เนี่ย ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมกดข้ามเลยละกันปึ๊บเนี่ยครับเขาก็จะทำการข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจดูหรือว่าขี้เกียจรอนะแล้วก็โหลด patch สักนิดนึงเริ่มต้นเนี่ยอาจจะโหลด patch ใหญ่นิดนึงนะประมาณสี่กิกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่มาละอ่ะเริ่มแรกก็จะเป็นเหมือนการสอนต่อสู้ปกติเหมือนเกมทั่วไปเลยนะครับไม่มีอะไรนี่เขาก็จะมีบอกฝั่งซ้ายเนี่ยคือตัวละครเราฝั่งขวาคือตัวละครศัตรูนะครับอ่ะเราก็กดไปเลยปึ้งปึ้งเนี่ยครับมีการตีมีการ combo ซึ่ง skill นี้เนี่ยมีกด auto ด้วยนะครับเห็นไหมถ้าสังเกตขวามือล่างนะครับจะมีกด auto แล้วก็สามารถกด speed ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า จะยังไม่ได้นะต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนส่วนมากจะปลดที่บทหนึ่งบทสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เกมนะครับแล้วมันถึงจะสามารถกด auto แล้วก็กด speed เกมได้ มี combo มีอะไรด้วยนะครับเนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆเลยปุ๊บเขาจะมีสอนเนื้อเรื่องต่างๆนานานะครับ นี่ถ้าเกจพลังเต็มให้เรากดนะครับ Tab ก็คือให้เราทำการกดนั่นแหละอ่ะลองกดดูนะครับปึ๊บนี่จะเป็นการใช้ ulti นะครับอูอย่างเท่ครับดาบ lightsaber นี่ไงโหเรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้เล่นยากเย็นอะไรนะครับสำหรับเกมนี้นะ นี่ภาพใช้ได้เลยนะครับอ่านี่เขาจะเป็นการสอนเล่นนะครับก็คือการจัดทีมทั่วไปนั่นแหละว่าเราเนี่ยต้องมีตัวแท้งอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับไม่งั้นเนี่ยตัวละครสายโจมตีจะสู้ไม่ไหวอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของการเล่นเกมพวกแนวๆนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องมีตัว sup ตัวแท้งแล้วก็ตัวสาย damage นะครับแท้งสุดก็ต้องยืนหน้าเห็นไหมจะเป็นรูปโลกนะครับนี่แล้วก็การปรับมุมมองกล้องเนี่ยจะมีสองแบบนะเห็นไหมนี่อันนี้แบบใกล้อันนี้แบบไกลหน่อยนะครับ ซึ่งผมมองว่าแบบประมาณเนี่ยกำลังดีนะภาพกำลังสวยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ปรับภาพอะไรเลยนะครับก็จะเห็นว่าภาพอาจจะแตกๆนิดนึงอ่ะกด ulti หน่อยดิปึ๊บ มาครับดูนี่โอ้โหอย่างเท่นะครับ โอ้ cutscene นี่ใช้ได้เลยนะซีจง ซี จี ใช้ได้เลยครับดูครับ อ่ะสาย damage อีกหนึ่งตัว lightsaber ออกมานึกว่า Star Wars <laughs> โอ้เฟี้ยวครับนี่อ่ะก็เรียบร้อยประมาณนี้นะครับแรกๆก็ยังไม่มีอะไรผมขอกดข้ามยาวๆไปเลยละกันนะ อ่ามาถึงการใช้ skill combo บ้างนะครับหลักๆเกมนี้เนี่ยการใช้ skill combo ไม่ยากเลยนะครับเนี่ยเราแค่รอนะครับเห็นไหมมันเขียนว่าสาม combo พอเรากดปุ๊บเราแค่กดให้ทันเท่านั้นนะครับมันก็จะมีในส่วนของโล่กับดาบอ่ะพอเรากดโล่ปุ๊บดาบมันก็จะ damage สูงขึ้นนะครับถ้าเกิดเรากดดาบก่อนปุ๊บเห็นไหมค่ารักษาตัว sup เนี่ยก็จะเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะครับปุ๊บนี่เราก็กดเลยเอาง่ายๆนะครับหลักการกด combo มันจะมีอยู่สามรูปแบบใช่ไหมมันจะเป็นรูปโล่รูปดาบแล้วก็รูปสาย support นะครับ อะไรก็ตามที่เรากดทีหลังสุดไม่ว่าสมมุติเราจะกดโล่ก่อนแล้วกด support ทีหลังสุดหรือจะกด support ก่อนแล้วกดดาบทีหลังสุดเนี่ยอะไรก็ตามที่อยู่ลำดับหลังสุดเนี่ยจะทำการบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มสูงที่สุดถ้าเกิดเราเอาโล่ไว้หลังสุดจะทำการลดความเสียหายทีมได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ตานั้นเราจะเน้น damage นะครับให้จบไวๆเราก็เก็บตัวสีอาที่เป็นรูปดาบไว้หลังสุดนะครับก็จะทำให้ damage จะเพิ่มมากสูงสุดเลยการทำ damage ส่วนถ้าเกิดว่าเพื่อเราจะตายหมดแล้วเราอยากเน้น heal นะครับก็ให้เก็บรูปตาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปสาย sup เนี่ยไว้ที่หลังสุดนะครับมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ heal ได้เยอะสุดนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับการกด combo ง่ายๆของเกมนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะ อ่ะต่อไปเรามาสุ่มกาชากันบ้างนะครับนี่เลยคลิกตามลูกศรเขาเลยนะครับปึ๊บ อันสุดรองสุดท้ายนะครับกาชาจำไว้เลยนะเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเนี่ยที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมๆนะครับทำการกดเลยครับมารอเวลานี้มานานแล้วนะครับสุ่มกาชาเนี่ยของเราแน่นอน <laughs> มาครับ โอ้โหนี่อะไรเนี่ยนั่งกิน breakfast ตอนเช้าเหรออ่ะดูครับโอ้นี่เป็นอย่างนี้เลยนะสุ่มกาชานะครับ เออทำดีนะไม่เคยเห็นเกมไหนเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับ <laughs> เป็นเหมือนการเลื่อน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 ลงมานะครับเหมือนอ่าเลือกรายชื่อตัวละครอย่างนั้นเลยนะครับ มาดูดิ จำจำออกบ้างหรือเปล่าครับเปี้ยงอันนี้ผมยังไม่ได้ดู tier list เลยนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนน่าปั้นหรือไม่น่าปั้นบ้างนะครับเห็นมีแค่ขึ้นในโหลดก็โหลดมาก่อนเลยนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่า tier list เนี่ยมีตัวอะไรน่าเล่นบ้างนะครับ ตัวนี้แค่ rank S เท่านั้นนะครับอ่ะไปต่อเลยครับ ปึ๊บตัวต่อไปอะไรครับเปี้ยงอ่าโอเคระดับ A อืม S อ่าโอเคไม่มีออก S S S บ้างเหรอ อันนี้ก็ระดับ A นะครับ โอ้ A ออกหลายตัวเลยนะเนี่ยดูรู้สึกเหมือนจะเจ๊งเลยนะครับ <laughs> เออเหมือนจะไม่ใช่แล้วนะเริ่มจะไม่ใช่นะครับอย่างนี้อ่ะไปต่อครับเรียบร้อยครับทั้งหมดได้ S มาหนึ่ง สอง สามตัวนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรน่าจะเป็นตัวเริ่มต้นของเขานะครับอ่าส่วนอันตรงกลางเนี่ยที่เขาจิ้มอยู่นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของภารกิจนะครับคลิกเข้ามาปุ๊บ นี่ ก็จะเป็นการลงพวกภารกิจต่างๆภารกิจหลักภารกิจรองนู่นนี่นั่นนะครับจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะเราสามารถกดเข้ามาได้นะครับเนี่ยอย่างอันนี้ในช่องเนี่ยพวกเนี่ยก็จะเป็นการหาพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ไว้ใช้ในการอัพตัวใส่ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวผมลงให้สักหนึ่งด่านให้ดูละกันว่ามันเป็นอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะได้พวกเพชรนะครับได้พวกชิ้นส่วนอุปกรณ์นะเนี่ยไม่ต้องลงก็ได้อ่ะเนี่ย มีรูปขึ้นให้ดูนะครับประมาณนี้ ส่วนอันอื่นเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนบทเนื้อเรื่องนะครับต่างๆนานาเนี่ย
と話している時間
อ่าเดี๋ยวมาดูในหน้าของ interface ต่างๆของตัวเกมบ้างเลยดีกว่านะครับไล่ตั้งแต่ไออันล่างเลยนะที่มีหลายๆแท็บเมนูตรงนี้นะครับอันแรกสุดที่เป็นรูปเก้าอี้เนี่ยก็คือบ้านนะครับหรือว่าหน้า home นั่นเองเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่รวมรายละเอียดต่างๆนานาของตัวเกมในรหัสเราทั้งหมดนะครับส่วนอันที่สองที่เป็นเสื้อคลุม hood ตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของพวกตัวละครของเรานะครับต่างๆนานาพวกเครื่องมือพวกอะไรอย่างนี้นะนี่นี่คือตัวละครที่เรามีแล้วก็ตัวละครที่เรายังไม่ได้นะเห็นไหมระดับ เอส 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 นะครับโอ้โหเพียบเลยตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยนะเห็นไหมเขาก็จะมีบอกนะครับ มันจะมีในส่วนของที่เป็นธาตุสีนะครับกับอาชีพหรือว่าลำดับของตัวมันนั่นเองเนี่ยธาตุสีก็จะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับส่วนอาชีพของมันเนี่ยก็จะมีเนี่ยสายโล่นะครับสายดาบสายซับต่างๆนานาก็อย่าลืมดูตรงนี้กันด้วยนะครับส่วนการอัพตัวละครนะครับก็ให้เราคลิกเข้าไปที่ตัวละครเลยปุ๊บเนี่ยครับหน้านี้เนี่ยจะเป็นการอัพเลเวลนะครับก็คือเราใส่พวกไอเยลลี่หรืออัญมณีอะไรพวกเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนี่อย่างไอตัวนี้ที่ผมได้อัพไปแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่อย่างตัวนี้ผมอัพเป็นเลเวลสามแล้วนะเห็นไหมแล้วก็อันที่สองเนี่ยคลิกเข้ามาตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ใส่พวกเซตอุปกรณ์ต่างๆของตัวละครเรานะครับนี่เห็นไหมใส่เลยปุ๊บอ่ะโอเคแล้วก็อันที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของการอัพเนี่ยครับเราต้องหาตัวละครซ้ำนะเพื่อมาใช้ในการอัพประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับการอัพตัวละครเดี๋ยวจะทำ อี พี เต็มๆในแต่ละส่วนให้อีกทีนึงนะครับอันนี้มารีวิวคร่าวๆให้นะส่วนอันนี้เนี่ยที่เป็นรูปสมุดคัมภีร์นะครับก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องเรื่องราว story ต่างๆนะครับสามารถคลิกเข้ามาดูกันได้ในส่วนหน้านี้อันนี้ก็เป็นหน้าภารกิจ quest ต่างๆลง dungeon นู่นนี่นั่นนะครับก็มาดูกันได้นะส่วนที่เป็นดาบไขว้เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นพวก arena พี วี พี หรือเปล่าส่วนที่เป็นโล่อันนี้จะเป็นกิลนะครับยังไม่เปิดนะแล้วก็หน้ากาชานะครับนี่ปุ๊บ พาคลิกเข้ามาดูนี่อันนี้จะเป็นตู้ของตัวระดับ เอส เอส นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ดีหน่อยเพชรเขาก็ถือว่าแจกเยอะนะสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาสุ่มกันอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าน่าจะเป็นตู้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีขีดสามขีดตรงนี้ปุ๊บนี่พอเรากดนะครับมันก็จะเป็นพวกหน้าตั้งค่าต่างๆนะสามารถเข้ามาปรับนะครับมาเชื่อมบัญชี มาดูข้อมูลส่วนตัวของของตัวละครของเกมของเราได้หมดเลยนะครับในหน้านี้นะขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ส่วนขวามือบนเนี่ยก็จะเป็นพวกกิจกรรมหรือ quest ต่างๆที่เราสามารถกดรับได้นะครับนี่ปุ๊บกดรับเลยแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้เนี่ยที่เกี่ยวกับพวกการสุ่มต่างๆนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมสุ่มไปอะไรยังไงนะครับกิจกรรมของเขานั่นแหละพวกมือใหม่นู่นนี่นั่นนะครับก็สามารถเข้ามารับได้ส่วนซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นพวกจดหมายต่างๆร้านค้าภารกิจนะครับ quest นู่นนี่นั่นนะครับ พวกรายวันรายสัปดาห์รายเดือนชื่อ achievement นะครับก็จะอยู่ในหมวดของซ้ายมือตรงนี้นะครับนี่ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวเกมก็ไม่ได้ดูยุ่งยากอะไรนะเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อี พี นี้นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ